สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้ดิฉันอาจารย์ดานิก้าก็มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการนะคะ วันนี้ได้เชิญอาจารย์บอลนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ เทพบุตรราหูสุดหล่อประจำสมาคมของเรานะคะ เดือนมิถุนายนนี้ได้ข่าวว่าอาจารย์บอลจะเปิดอีกแล้วเปิดคอร์สนะคะนะคะ จะเปิดสอนอะไรคะมิถุนายนนี้
ก็มีโครงการว่าจะเปิดสอนในเรื่องของวิชาทักษามหายุคนะครับ ปกติแล้วเนี่ยผมจะลงสอนทุกวันอาทิตย์นะครับ ดังนั้นในช่วงมิถุนาที่จะเปิดสอนก็คือตรงกับวันอาทิตย์นั่นเอง เริ่มวันอาทิตย์ที่ เก้า มิถุนายนนะครับ เวลา สิบโมงจนถึงเที่ยง เก้า มิถุนายน สิบโมงจนถึงเที่ยง หลักสูตร สี่ เดือนนะครับ หลักสูตร สี่ เดือนเนี่ยไม่ฮะ ไม่ ไม่พลาดเลยนะ เพราะว่าเราจะสอนแบบเข้มข้นเลยนะครับ
ว่าแต่วิชาเนี้ยทักษายุคนะคะประวัติความเป็นมานี่มาจากไหนคะอาจารย์
จริงๆแล้วแต่เดิมทีเนี่ยในสมัยก่อนจะเรียกว่าวิชาเลขแปดตัวโบราณนะครับ วิชาเลขแปดตัวโบราณจะเป็นวิชาที่อยู่ในรั้วในวังนะครับ แล้วก็อาจารย์สอสัจยานที่เป็นบรมครูของวิชานี้ได้รับการถ่ายทอดจากหม่อมเจ้านะครับ หม่อมเจ้าหรือเชื้อพระวงศ์ท่านหนึ่งนะครับ
น่าสนใจมาก
อ่า แล้วท่านเองก็เรียนในเรื่องของการทำสมาธิด้วยนะครับ ท่านเคยบวชพระด้วยนะครับ ซึ่งจบปริญญาธรรมสูงมาก ตั้งแต่ปริญญาธรรมเจ็ดขึ้นไปนะครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยท่านได้เกิดอุคคนิมิตนะครับ ใน ในการทำสมาธิเกิดขึ้นว่ามีเทวดาองค์หนึ่งมาบอกให้ท่านน่ะจับนกเข้าสู่ในกรงนะครับ ท่านก็เลยจับนกเข้าสู่ในกรงจึงเป็นตารางทักษะจวบจนจนถึงปัจจุบัน
อืม
นะครับ เป็นที่มาของชื่อด้วยว่าท่านได้มีการปรับชื่อใหม่นะครับ ใช้ชื่อว่าทักษามหายุคศาสตร์นะครับ
ว่าแต่สี่เดือนเลยเนี่ยค่ะรายละเอียดการสอนคงน่าจะเยอะมากๆเลยเพราะว่าเรียนถึงสี่เดือน
ครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะในแต่ละเดือนน่ะอาจารย์จะขั้นตอนการสอนมียังไงบ้างคะ
ครับ ขั้นตอนการสอนในเดือนแรกเราจะปูพื้นให้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นลูกศิษย์ที่มีความรู้ก็ดี หรือไม่มีความรู้มาเลยก็ดีนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ปูพื้นให้ตั้งแต่แรกๆเลย หนึ่งเดือนแรกเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้ในเรื่องความหมายดาวนะครับ ความหมายดาว ความหมายพระคาถา บางคนก็อาจจะไม่คุ้นหูว่าพระคาถาคืออะไร ใครเคยเรียนโหราศาสตร์ หรือเคยเรียนในส่วนของการพยากรณ์มาบ้างนะครับ ในส่วนของทักษะยุคเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ วิชาอื่นจะเรียกว่าภพนะครับ วิชาอื่นเรียกว่าภพ แต่ว่าวิชาทักษะยุคเรียกว่าพระคาถานะครับ นะเราปูพื้นให้พอเดือนที่สองปุ๊บ เราก็จะปูพื้นในเรื่องหลักเกณฑ์การตั้งดวงให้อย่างน้อยๆเดือนที่สองคุณตั้งดวงเป็นแน่นอนนะครับอ่านดวงชะตาพื้นฐานของของตัวเองเป็นแน่นอน
กรณีคนไม่รู้เวลาเกิดนี่ดูได้ไหมคะอาจารย์
ดูได้ครับดูได้
ไม่รู้ว่าเดือนปีเกิดเลยล่ะคะได้ไหม
ดูได้ครับเพราะว่ามันจะไปไปอยู่ในส่วนของเดือนที่สี่
อ๋อ
ซึ่งเดือนที่สี่เนี่ยมันเป็นภาคกาลชะตา คำว่ากาลชะตาคืออะไรไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดก็ทายได้ นะครับเพียงรู้แค่ชื่อ นะครับจับยามก็ได้ใช้ไพ่ก็ได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือใช้เศษก็ทายได้ นะครับทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะครับเบอร์โทรศัพท์เอามาตั้งดวงได้หมดนะครับ
สรุปเรียนหนึ่งวิชาเท่ากับได้หลายวิชานะคะ
อ่า
ทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถ จับยามได้อีกนะคะ
ใช่
คือโอ้ คุ้มมากเลยสี่เดือนแล้วค่าเรียนไม่แพงด้วยค่าเรียนเดือนละเท่าไหร่นะคะ
เดือนละพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับหนึ่งอ่าสี่เดือนจบใช่ครับแล้วแถมคุณยังได้วุฒิบัตรจากทางสมาคมซึ่งเป็นสสมาคมที่น่าเชื่อถือและมีชื่อเสียงด้วยนะครับ
สี่เดือนจบ มีทั้งออนไลน์และ
ออนไซต์ใช่ครับ
onsite ด้วย คนอยู่ต่างจังหวัดเรียนได้ต่างประเทศเรียนได้เลยนะคะ
เรียนได้เรียนได้ใช่ครับเรียนจบสี่เดือนปุ๊บเราก็ไม่ได้ทิ้งลูกศิษย์นะครับติดขัดอะไรไลน์มาส่วนตัวได้นะครับมีทั้งเบอร์โทรติดต่อทั้งไลน์นะครับเบอร์โทรผมคือศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ นี่คือเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์นะครับหรือว่าจะติดต่อผ่านทางเฟซอ่า Facebook Facebook ส่วนตัวก็ได้นะครับ
ค่ะ Facebook ชื่ออะไรคะ
เป็นอ่าอาจารย์บอลเทพบุตรราหูหรือจะพิมพ์คำว่าครูบอลทักษายุคก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ่างั้นขออีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มสอนกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ครับ เริ่มนะครับเริ่มวันอาทิตย์ที่เก้ามิถุนายนนะครับเวลาสิบโมงจนถึงเที่ยง นะหลักสูตรสี่เดือนเท่านั้นนะครับราคาไม่แพงเลยเพียงแค่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
คุ้มมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
คุ้มจริงๆ แต่ไหนๆอาจารย์บอลมาแล้วก็ขอถามคำถามสักหน่อยดีกว่านะคะ
ครับ
เอาเป็นว่าจะลองใช้วิชาทักษะยุคดูนะคะ จากนี้ถึงสิ้นปี อาจารย์ดานิก้าจะได้ย้ายที่อยู่ไหมคะ
อ่า ดังนั้นเห็นไหมว่าคำถามเนี่ยเราเราเป็นคำถามสดนะครับเราเป็นคำถามสดไม่มีวันเดือนปีเกิดอะไรเลยนะ ดังนั้นผมก็จะตอบสดเหมือนกัน คำถามว่าจะได้จะได้ย้ายที่อยู่ไหมมีเกณฑ์มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่นะครับมีเกณฑ์ได้ย้ายที่อยู่แน่นอนแต่มันจะเป็นลักษณะว่า อ่า คำว่าห่างไกลจากจากที่อยู่นั้นมันไม่ใช่ว่าย้ายแบบย้ายบ้านแต่มันเป็นมันมีเกณฑ์ที่จะเดินทางต่างประเทศ
อ๋อ ไปนอนต่างจังหวัดต่างประเทศแล้วก็กลับมาที่เดิม
นอนตั้งอ่า เป็นลักษณะแบบนั้นมากกว่านะครับ
ค่ะ เห็นไหมคะวิชาสนุกมากเลยนะไม่ต้องตั้งดวงเลยนะถามปุ๊บตอบปั๊บเหมือนอับดุลเลยเก่ง
อ่า
อย่างนี้ถ้าเราเรียนไปรับรองเหมือนเป็นผู้วิเศษเลยนะใครไม่รู้นึกว่าเรามีองค์สนุกกันน่าเรียนนี่
ใช่ ถูกต้อง
ยังคิดเลยจะสมัครเรียนกับอาจารย์บอลบ้างดีไหมเดี๋ยวดูถ้าไม่ติดธุระอะไรเดี๋ยวอาจารย์ดานิก้าจะสมัครลงเรียนด้วยกับอาจารย์บอลดีกว่านะคะเดี๋ยวหาโอกาส
เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมตอบเนี่ยคือระหว่างที่คุย
ค่ะ
สีของอาจารย์เดนิก้าท่านใส่เสื้อสีม่วง
ค่ะ
ผมเอาสีสีม่วงไปตอบ
ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งก่อนที่เราจะอัดรายการกัน
ค่ะ
รู้สึกว่าอาจารย์ดานิก้าก็ถามเรื่องของทะเบียนบ้านผมใช่ไหมครับอ่า
ใช่ค่ะใช่
ดังนั้นผมก็คำนวณจากทะเบียนบ้านก็ตอบได้เหมือนกันว่าบ้านหลังนี้บ้านเลขที่นี้กระตุ้นทำให้ผู้อยู่อาศัยเป็นยังไง
ใช่ค่ะทักมาตรงเลยค่ะเขาบอกอาจารย์ไม่ค่อยอยู่บ้านจริงแล้วอยู่บ้านเนี้ยกินเก่งอุ้ยจริงหาของกินตลอดเวลาเลยนะคะเก่งขนาดไม่ได้รู้จักนะไม่เอ้ยรู้จักกันแต่ไม่ได้รู้จักบ้านหรือรายละเอียดลงลึกอะไรขนาดนั้นนะคะถามไปก็ตอบตรงแม่นมากเลยนะคะอยากเชิญชวนทุกท่านมาสมัครเรียนกันนะคะรับรองคุ้มค่ามากเลยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปแอบกระซิบนะอนาคตค่าเรียนอาจจะแพงขึ้นหรือเปล่าตามเศรษฐกิจหรือเปล่าก็ไม่รู้รีบมาเรียนตอนนี้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็
งั้นสำหรับวันนี้อ่ะขออีกครั้งหนึ่งขอเบอร์โทรติดต่ออาจารย์บอลหน่อยกรณีสมัครเรียนขออีกครั้งหนึ่งเบอร์อะไรคะ
สนสน อ่าได้ครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สี่ ติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ หรือ Facebook Inbox เข้ามาก็ได้
ค่ะ
นะครับ ก็
งั้นสำหรับวันนี้เราสองคนก็ไปก่อนนะคะ
อ่า ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์บอลสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ